ต้าร์บาร์เบอร์ อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนและชาว YouTube ทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับช่างมีนาเช่นเคยนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สำหรับคลิปนี้นะครับผมเรามาอยู่กับ สี่ วิธี
ว้า
เลือกทรงผมให้เข้ากับ
ว ใบหน้านะคะ
วิธีแรกนะครับ นั่นก็คือเราควรจะรู้นะครับว่าโครงหน้าของเราเป็นยังไงนะครับผม
ก็คือ ค่ะ
ถ้าเรารู้ว่าโครงหน้าของเราเป็นยังไงเนี่ยเราสามารถที่จะไปดูได้นะครับว่าทรงนี้เนี่ยเออมันเหมาะกับโครงหน้าของเราไหมนะครับถ้ามันเหมาะเนี่ยเราสามารถตัดทรงนี้ได้นะครับหรือถ้าไม่เหมาะเนี่ยเราก็เลี่ยงไปตัดทรงอื่นได้นั่นเองนะครับผม
อืม ค่ะ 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 และวิธีที่สองนะคะก็คือการนะคะรู้จักเส้นผมของเรานะคะ
ใช่นะครับผม
สังเกตเส้นผมของเรา เราลองจับดูค่ะว่าเรามีเส้นผมที่แข็งไหม
อ่าใช่ครับ
เส้นใหญ่ไหม หรือเป็นเส้นผมบางหรือเปล่า เราก็ต้องดูเส้นผมตัวเองก่อนว่าเหมาะที่จะตัดทรงนี้ไหม
สิ่งที่สำคัญนะ
ค่ะ
เราต้องรู้นะครับว่าเส้นผมของเราเป็นแบบไหน
ใช่ค่ะ
และสามารถตัดทรงนี้ได้ไหมนะครับผมเลือกให้เหมาะกับทรงผมของเราที่เราจะตัดนะครับผมก็จะได้ทรงผมที่ดูดีนั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
และเทคนิคต่อมานะครับนั่นก็คือความมั่นใจนะครับเอาจริงๆเลยนะครับผม
ก็คือ โอ้ ค่ะ
ถ้าเราตัดทรงไหนเนี่ยทุกทรงนะครับและเรา
ค่ะ ต้องมีความมั่นใจ
ใช่นะครับและเราไม่มีความมั่นใจกับทรงที่เราตัดเลยนะครับไม่ว่าทรงนั้นมันจะหล่อแค่ไหนก็บอกตรงๆว่ามันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราดูดีได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
เหมือนทรงผมของช่างต้าเห็นไหมครับเห็นครับอ่าทรงผมก็ไม่ได้ดูดีเนี่ยแต่ช่างต้ามีความมั่นใจว่าช่างต้าเนี่ยเป็นคนหล่อนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือมั่นหน้านะคะเพื่อนๆนะ
เป็นคน ใช่นะเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนหล่อเห็นไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
ทรงผมเนี่ยมันก็จะทำให้เราดูดีขึ้นมาได้ด้วยความมั่นใจของเราเองนะครับผมความมั่นใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือถ้ามีความมั่นใจนะคะ ทรงนั้นก็จะดูดีและก็เหมาะกับตัวเองที่สุดเลยนะเพื่อนๆนะ
อ่าใช่นะครับ
ใครจะพูดเลยว่าไม่เหมาะเลยนะคะ แต่เรามีความมั่นใจแล้วอ่ะทุกอย่างมันก็คือจะดูดีนะคะ
ใช่นะครับ
เผลอๆอาจจะเป็นแบบให้กับคนอื่นที่ตัดตามกับเราได้นะคะเพื่อนๆนะ
ใช่นะครับความมั่นใจที่ออกมาจากภายในเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอีกที่สี
ใช่ สี่นะค่ะ
นะครับนั่นคืออะไรช่างมีนา
ก็คือการให้ช่างนะคะ ออกแบบให้เราเลยนะคะ
ใช่นะครับผมเหมือนยัง
ค่ะเพราะว่าช่างอ่ะมีประสบการณ์นะคะที่มากมายและเขาได้ตัดนะคะรูปหน้าหลายรูปหน้าและเส้นผมหลายแบบนะคะเขาก็จะออกแบบให้คุณนะคะ
ใช่นะครับ หน้า ใช่ ใช่
ให้เหมาะสมกับคุณนะคะเพื่อนๆนะ
พี่ออกแบบทรงผมให้หน่อยครับพี่เอาให้มันดูดีนะครับผมเอาให้ดูดีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ หรือว่าเข้าไปแล้วบอกเอาทรงที่หล่อที่สุดก็ได้นะ
อืม
ให้ช่างอ่ะออกแบบให้นะคะ คุณก็จะได้มีทรงเป็นของตัวเองนะคะเพื่อนๆนะ
ใช่เราเนี่ยจะค้นพบทรงผมที่เฮ้ยมันมีทรงนี้ด้วยเหรอที่
ใช่นะคะ
ที่ตัดแล้วมันเข้ากับ ใบหน้าของเราทำให้เราดูดีมีความมั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะเพื่อน
และนี่นะครับก็คือสี่เทคนิคนะครับผมที่สามารถนำไปทำตามกันได้นะครับ
ว้า ว ทำได้จริงนะเพื่อน
ที่ทำให้น้องๆเนี่ยมีทรงผมที่ดูดีได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับหรือว่าอยากให้ช่างต้าเนี่ยแนะนำเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ๆใช่แล้วนะคะ ค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วนะคะ